牛子煎
แผนการร้ายต่อหน้ามันได้ยินเต็มๆเลย
มันไม่รู้ทำไม่ได้เลยใครทำยิบได้บ้าง
ไม่มึงต้องยัดใส่คนที่มันมีเยอะ
เจนเวอร์ไปปะคือแบบ เกินไปอ่ะ มันไม่น่า
เชื่อใจได้ไหม จริงเหรอ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกนกพรเพนและนี่คือ Khonnatadeee news วันนี้นะคะเราจะมาดูข่าวกันว่า ข่าวร้อนประเด็นสำคัญในช่วงนี้มีอะไรกันบ้างไปอัปเดตข่าวพร้อมกับดิฉันกันเลยค่ะ สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าช็อกมากๆเลยค่ะ ทุกคนน่าจะมีเพื่อนบ้านเป็นของตัวเองนะคะ แต่เพื่อนบ้านคนนี้เป็นเพื่อนบ้านแปลกๆแปลกยังไงไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ จะเห็นได้ว่าอันนี้คือบ้านของสุพิญญานะคะ เข้ามาแล้วตบพวกกันแล้วค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะขอ flashback นิดนึงค่ะ flashback นิดนึงนะคะ อันนี้คือ เฮเลนนะคะได้มีการ มาขโมยใบไม้ที่บ้านของคุณสุพิญญาค่ะ สุพิญญานี่ก็คือตกใจเป็นอย่างมากเลยเข้าไปชาร์จก่อนด้วยการ ป้องกันตัวเองนะคะ แล้วเฮเลนก็ตบคว่ำมาค่ะ จากนั้นแม่ของคุณสุพิญญาก็ได้เข้ามานะคะ เข้ามาห้ามปรามคุณสุพิญญาน่าจะโดนแรงตบของคุณเฮเลนไปเป็นจำนวนมากนะคะ ตอนนี้ก็คือสลบลงไปแล้วค่ะ จากภาพที่เห็นนะคะ ก็คือคุณแม่เนี่ยได้เข้าไปดูน้องนะคะ และคุณเฮเลนได้ทำการผลักคุณแม่อีกนะคะ แล้วก็ตบคุณแม่ซ้ำไปทั้งสองคน แล้วก็ได้ทำการวิ่งหนีไป คุณแม่พยายามตามไล่นะคะนางสุพิญญาตอนนี้เหมือนจะวิ่งขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็วิ่งไปค่ะ นะคะนักข่าวได้ไปสอบถามคุณเฮเลนค่ะว่ามีความรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้ไปฟังเจ้าตัวให้คำสัมภาษณ์กันเลยค่ะ คุณทำผิดไหม
ไม่ผิดเพราะฉันไม่เคยผิด สมุนไพรนี้ไม่ใช่ของเขาแต่เป็นของพระมหาเทวีเจ้า ฉันต้องการหาบางสิ่งบางอย่างที่ใช้ในการรักษา ความสวยไว้
สมุนไพรนั้นมันเป็นของบ้านคนอื่นนะคะ อาจจะทำให้คุณผิดกฎหมายได้
ฉันไม่รู้จ้ะเพราะฉันไม่ได้มาจากโลกนี้
ค่ะจากคำให้การสัมภาษณ์ของคุณเฮเลนสรุปใจความสั้นๆได้ว่า สมุนไพรนะคะที่ปลูกอยู่ในบ้านคุณสุพิญญาชัยตาลจะสามารถเหมือนกับเป็นยาบำรุงอายุวัฒนะให้กับเธอได้นั่นเองนะคะ เธอจึงไปขโมยนั่นเอง ตอนนี้นะคะก็ อาจจะมีการแจ้งความนะคะจากคุณแม่สุพิญญาชัยตานะคะ เป็นการฐานบุกรุกและทำร้ายผู้อื่นโดยเจตนานั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะทางนักข่าวนะคะ ได้คิวของคุณแม่สุพิญญาชัยตาลพอดีค่ะ เราไปฟังเธอให้สัมภาษณ์กับเหตุการณ์นี้กันเลยดีกว่าค่ะ
คือตอนนี้นะคะ ลูกสาวดิฉันเนี่ยเข้าห้อง ICU ไปแล้วค่ะ แบบอาการหนักมากเส้นเลือดในสมองแตกแบบเลือดคั่งในสมองหัวใจวาย ตอนเขาวิ่งตามอีเด็กคนนั้นไปนะคะบอกเลยค่ะข้อเท้าพลิกกระดูกหักใส่เฝือก ตอนนี้อาการโคม่ามากๆเลยค่ะ เอาผิดแน่นอน100%ค่ะ ไม่ยอมความแน่นอนคิดว่ามันควรเชื่อไหมคะ ดิฉันคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนบ้าที่หลุดมาก็ได้ค่ะ
ค่ะก็คุณแม่ของคุณสุพิญญาชัยตันนะคะ ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอย่างออกรสมากๆเลยค่ะ ว่าน้องเนี่ยได้เข้าห้อง ICU ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อาจจะเป็นผลพวงจากการวิ่งไล่ตามคนร้ายไปนั่นเองนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้กับน้องและคุณแม่ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวนี้แปลกมากๆเลยค่ะเพื่อนบ้านที่ไหนขโมยใบไม้จากบ้านเพื่อนบ้านนะคะขำๆกันเช้านี้นะคะ แต่ก็ไม่ขำหรอกนะคะ เพราะ คุณสุพิญญาชัยตันเนี่ยก็ถูกส่งเข้าไปในห้อง ICU เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับสำนักข่าวขอเป็นกำลังใจและส่งกำลังแรงใจให้กับทั้งคุณแม่และก็คุณสุพิญญาด้วยนะคะ หายเป็นที่ไวๆแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วนะคะ ก็สำหรับข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวการเมืองที่ร้อนแรงในบ้านเราอีกแล้วค่ะสำหรับ เจ้าหญิงเฮอเฮเลนะคะ กับกฎหมายนะคะที่ว่าด้วยการดูหมิ่นเจ้าหญิงเฮอเฮเลนั่นเองนะคะ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงและฝ่ายไหนจะชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ค่ะ
นะครับว่าผมจะไม่เสนอคนนี้ให้เป็นนายกรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์เขายังยืนยันที่จะแก้ไขกฎหมายกอบลินอันเก่าแก่ ผมขอเสนอให้เปลี่ยนกฎหมายดูหมิ่น เจ้าหญิงคิมเฮเลสามารถยิงคาถาต้องสาปได้แบบไม่ต้องติดคุก
ค่ะนี่ก็เป็นคำพูดของนักการเมืองท่านหนึ่งนะคะ หรือว่าคุณอวาเซนโปรโซโนจากพรรคผ่อนนะคะ ได้อภิปรายถึงแคนดิเดตนายกนะคะที่ได้อันดับหนึ่งก็คือคุณเซบาโตรโนนะคะ ว่าด้วยเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับเจ้าหญิงคิมเฮเลนั่นเองค่ะ มาแบบนี้นะคะ ทั้งคุณเซบาโตรโนและเลขาธิการพรรคและอีกหลายๆคนก็ได้ช็อกกันไปทั้งพรรคการเมืองกันเลยทีเดียวค่ะ
ว่าผมจะไม่เสนอคนนี้ให้เป็นนายกรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์เขายังยืนยันที่จะแก้ไขกฎหมายกอบลินอันเก่าแก่ ผมขอเสนอให้เปลี่ยนกฎหมายดูหมิ่น เจ้าหญิงคิมเฮเลสามารถยิงคาถาต้องสาปได้แบบไม่ต้องติดคุก
ทางเราได้สัมภาษณ์คุณเซบาโตรโนถึงความรู้สึกที่มีต่อคำ อภิปรายในสภาของคุณอาวาเซนโบรโซว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างไปฟังเขากันเลยค่ะ
บอกตามตรงครับว่าตอนได้ยินก็คือตกใจมากๆเหมือนกันครับใช่ใช่ตกใจมาก ไม่คิดว่าเขาจะ พูดออกมาแบบนั้นครับ ค่อนข้างที่จะอึ้งแล้วก็ เสียใจด้วยครับ ใช่ ก็ผมคิดว่าเรายังมีโอกาสที่จะรวบรวมเสียงใน สภาเวทมนต์ครับ มั่นใจในตัวผม ประเทศไปด้วยกันได้แน่นอนครับขอบคุณครับ
ทางเราได้รับเกียรติเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้สัมภาษณ์เจ้าหญิงคิมเฮเลนด้วยนั่นเองนะคะ ไปฟังเขาพูดถึงประเด็นนี้กันเลยค่ะ
สำหรับตัวดิฉัน ดิฉันรู้สึกว่าการใช้ความรุนแรงเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ เพราะว่ามันสามารถทำร้ายคนอื่นได้ทั้งทางกาย วาจา และใจ ฉันขอแค่คนที่จะมาพัฒนาประเทศชาติได้ก็พอแล้วค่ะ
ก็การเมืองก็เป็นเรื่องของประชาชนนะคะ ทุกๆคนสามารถมีสิทธิ์มีเสียงในการเมืองได้นั่นเองนะคะ ก็แล้วแต่ความคิดเห็นใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ขอเปิดประเดิมด้วยข่าวนี้เลยค่ะ ข่าวบันเทิงกันบ้างค่ะสำหรับคุณมิ่งกมลและคุณเฮเลนนะคะ ที่ได้ฟาดฟันกันนะคะใน The Face Thailand EP แรกบอกเลยว่ามันสุดๆเลยนะคะสำหรับ The Face Thailand EP แรกของเราเนี่ย ไปดูกันเลยค่ะว่าเขาจะให้สัมภาษณ์กันยังไงบ้างค่ะ มา EP แรกก็บอกเลยนะคะว่าฟาดฟันกันอย่างดุเดือดจริงๆค่ะสำหรับคุณมิ่ง AKA ปากไม่แรงไม่มีแรงเดิน และคุณ JJ นะคะ AKA เฮเลนเอเมอรัลนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเดินดีกันทั้งคู่และฝีไม้ ลายมือและฝีปากนี่คือแซ่บกันทั้งคู่เลยค่ะ ไปฟังทั้งคู่ให้การสัมภาษณ์ดีกว่าว่า feedback จาก EP 1 เป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ก็รู้สึกว่าก็รู้สึกดีนะคะ ได้แซะคนอื่นบ้างค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะที่ตัวเราอาจจะไม่ได้ชนะในแคมเปญแรกค่ะ
ก็คิดว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะคะ เพราะว่าเราเข้ามาเพื่อเอาประสบการณ์ค่ะ ไม่ได้เข้ามาเพื่อเอาชัยชนะค่ะ
คิดว่า EP ต่อไปจะได้เป็นที่หนึ่งหรือเปล่าคะ
ก็ไม่แน่นะคะ ถ้าคนอื่นทำได้ไม่ดีค่ะ
ง่ายๆจิ๊บๆค่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันน่าจะเข้าไปได้อย่างง่ายสบายค่ะ
แคมเปญครั้งแรกไหมคะที่คุณเฮเลนไม่ชนะ
ไม่น่ามีนะคะ เพราะว่าเขาวัดกันที่ ตอนสุดท้ายค่ะ
คิดว่า
แล้วแต่คิดนะคะว่าใครสวยใครไม่สวย
ก็อย่าลืมติดตามรับชมรายการ The Face Thailand ผ่านทางช่อง Khonnatadeee นะคะ EP ต่อไปแซ่บและมันสุดๆเลยนะคะ ก็ไปดูข่าวต่อไปกันเลยค่ะสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศช่วงนี้คือร้อนมากๆเลยนะคะ ขอส่งข่าวนี้ให้กับคุณมิ่งกมลกาสาค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะ อยู่กับดิฉันนางสาวมิกมลกาสาในรายงานสภาพอากาศค่ะ ในตอนเช้านะคะ อาจมีแดดแรงนะคะ อุณหภูมิประมาณ 30-45 องศาค่ะ ในตอนกลางวันนะคะ มีฝนตกชุกนะคะ อุณหภูมิประมาณ 20-35 องศานะคะ ในตอนเย็นนะคะ มีอากาศหนาวมากๆ และอาจมีหิมะตกนะคะ อุณหภูมิประมาณ0 ถึง -2 องศานะคะ ขอบคุณค่ะ ส่งข่าวไปที่ห้องส่งหลักค่ะ
ขอขอบคุณคุณมิ่งกมลกาสาสำหรับพยากรณ์อากาศที่น่าสนใจนะคะช่วงนี้ร้อนจริงๆค่ะร้อนมากๆแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะตอนนี้นะคะ UN ได้ประกาศออกมาแล้วนะคะว่าโลกเราเนี่ยก้าวผ่านภาวะโลกร้อนเป็นภาวะโลกเดือดแล้วนะคะอันนี้ก็ฝากคุณระวังสุขภาพกันด้วยนะคะจากดิฉันกนกพัฒน์ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะข่าว Khonnatadeee News ขอลาไปก่อนและเจอกันใหม่ EP หน้าจะเป็นยังไงจะมีข่าวสนุกๆมาเล่าอีกหรือเปล่าไปชมกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ